บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันจันทร์ที่สอง กุมภาพันธ์หกเก้าเนาะพี่น้อง มาเบิ่งลาวมาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ ที่สามสิบกันก่อนพี่น้อง เลขบนออกสามเก้าเลขล่างออกเจ็ดศูนย์ ของอาจารย์ไก่พวกเขาพี่น้อง สามกับเก้าอยู่คนละมุม เพราะว่า เอฟ ซี บ่ตัดบ่ซอยอยู่แล้วทั้งมันเป็นเลขตัวเก่า ทั้งเลขเพิ่นก็หลายคู่นะเก้าคู่บนล่างไปกลับมันก็หลาย บ่มี เอฟ ซี บ่มีผู้ใดตัดได้ซอยหรอกนี่สามเก้า อีกอย่างหนึ่งทั้งมันเลขตัวเก่าพร้อมนะ ทั้งมันเลขตัวเก่าพร้อม มันบ่มา หกสองกับหก เพราะว่าเลขมันออกกัน เลขมันออกสามเก้าตัวเก่าเนาะ เจ็ดศูนย์ เลขมันออกตัวเก่า บ่เข้าพี่น้อง วันจันทร์ที่สอง หกเก้า วิ่งบนล่าง ห้า เจ็ด เน้นห้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดบ่ได้จับยากพี่น้องเพิ่นจับให้แล้วห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก มีฮอดเจ็ดเจ็ดอันนี้มีฮอดเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ มีเบิ้ลนำ เจ็ดเจ็ด ส่วนเลขสามตัว หก ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สอง มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ เป็นเน้นหาสองหาเจ็ด เป็นเน้นให้หาสองหาเจ็ด วันจันทร์ที่สองมกราหกเอ้ยกุมภาหกเก้า ลาวอาจารย์ไก่ วิ่งบนล่างห้ากับเจ็ด เน้นห้า ห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกและเจ็ดเจ็ด เพิ่นเน้นหาสอง ห้าเจ็ด บนล่างไปกลับด้วยพี่น้องส่วนเลขสามตัวนี่คือหกห้าเจ็ด เจ็ดห้าสอง พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอาขั้นมากกระจัดประมักกระพานนะพี่น้อง ไม่ชอบก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผมมันๆกันได้พี่น้องวันแรกนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาหน่อยโชคด้วยพี่น้องนะสวัสดีครับผม